สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถเบนซ์รุ่น ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่รถเบนซ์รุ่น ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะคะ เป็นยางมิชลินรุ่น Pilot Sport สี่ คู่หน้าจะเป็น สอง สอง ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด คู่หลังจะเป็น สอง สี่ ห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะด้วยลวดลายยางก็จะเป็นดอกสปอร์ตช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนทางร้านมีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือว่าจะแวะมาที่ร้านก็ได้ค่ะร้านตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ก่อนถึงวงเวียนพระรามห้าเดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ แก้มยางนะคะสำหรับมิชลินนะคะ เป็นมีกาดแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับรถเบนซ์รุ่น ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทางร้านแนะนำเป็นยางมิชลินรุ่น Pilot Sport สี่ คู่หน้าเป็น สอง สอง ห้าทับสี่ สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ คู่หลังจะเป็น สอง สี่ ห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด เป็นยางแบรนด์ไทยแท้นะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ารถเบนซ์รุ่น ซี สอง สอง ศูนย์ ดี มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ